สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai พาเพื่อนๆมา เลาะชายทะเลนะคะ ชายทะเลฟังเสียงคลื่นไปด้วยนะคะ ยามเย็นนะคะ ฟังเสียงคลื่นไปด้วย เงียบบรรยากาศค่อนข้างเงียบฟังเสียงคลื่นเสียงนกนะคะ ธรรมชาติ คล้ายๆเสียงนกแต้แวด แต่แวดแต่แวด แต่มองไม่เห็นตัวนะเพื่อนๆได้ยินแต่เสียง ท้องทะเล ที่เห็นอยู่นู่นก็เรือหาปลานะคะเพื่อนๆ เห็นไกลๆเลยนะคะ ฟังเสียงคลื่นไปแล้วกันนะคะเพื่อนๆเพลินๆยามเย็นนะคะ คลื่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ นกบางตัวก็เริ่มบินกลับรังแล้วนะคะเพื่อนๆ บินเดี่ยวบินเดี่ยวกลับรังนะคะ ท้องฟ้าก็เริ่ม จะเปลี่ยนสีนะคะ พระอาทิตย์ตกไปแล้ว แต่ก่อนเคยเห็นพระอาทิตย์ตกนะคะตอนนี้พระอาทิตย์ย้ายด้านแล้วนะคะ ย้ายข้างฝั่งเดียวกัน มืดเลยนะคะ ชมคลื่นเทาะชมคลื่นทะเล ม้วน เข้าสู่ฝั่งนะคะเพื่อนๆ บางครั้งก็แรงบางครั้งก็ เบานะคะเพื่อนๆ ไม่มีเรือใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่มีเรือใหญ่เรือสินค้ามาเนี่ยนกก็บินไปบินมานะคะ บินเดี่ยว มีเรือจอดอยู่ท้ายนู่นนะคะเพื่อนๆนี่เรือหาปลาอยู่ไกลๆนะคะกลางทะเลนะคะ น้ำทะเลลงนะคะ ฟังเสียงคลื่นผ่อนคลายไปในตัวนะคะเพื่อนๆยามเย็นนะคะ นกบางตัวก็ บินกลับรังนะคะ ส่วนมากจะบินเห็นบินเดี่ยวนะคะเพื่อนๆ ก็พอจะมีคลื่นนะคะบางครั้งก็เงียบสงบนะคะคลื่นบางครั้งก็มาแรงตามกระแส ลมพัดพานะคะเพื่อนๆ ไฟปล่องโรงงานผลิตไฟฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะคะ ปล่องโรงงานผลิตไฟฟ้าเกาะรามานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะใกล้หนึ่งทุ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ยังไม่มืดสนิทนะคะ ชมทิวทิวทัศน์ทัศนียภาพนะคะ ยามเย็นนะคะ ฟังเสียงคลื่นไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ผ่อนคลายไปในตัวนะคะ ส่วนมากจะเห็นนกบินเดี่ยวนะคะ ไม่ค่อยมาบินมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ยามเย็นลมโชยๆฟังเสียงคลื่นไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เห็นมีเรือรับส่งโดยสารนะคะ อยู่นู่นไกลๆ เรือรับส่งผู้โดยสารนะคะ ไม่ทราบว่า ไปเกาะไหนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ปรากฏว่าไม่มีเรือ ขนส่งสินค้านะคะ วิ่งผ่านมานะคะเพื่อนๆมีแต่เรือเล็กเรือใหญ่ไม่มีนะคะ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงเฮงรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกท่านทุกทุกท่านนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดนะคะ ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ